ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการฉลองความสำเร็จรถครอบครัวเวฟครอบครัวใหญ่เชื่อใจที่หนึ่ง ตลอดช่วงเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา Honda ตระกูลเวฟมียอดขายสะสมที่สูงถึง สิบแปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่น คัน คำว่าเวฟเป็นมากกว่าชื่อรุ่นรถมอเตอร์ไซค์แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเชื่อใจที่ทำให้ Honda สามารถครองใจผู้ใช้คนไทยมาอย่างยาวนาน ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า Honda Wave นั้นคือมอเตอร์ไซค์ครอบครัวรุ่นยอดนิยมอันดับที่หนึ่งของ Honda ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ มียอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย สี่แสนสามหมื่นสามพันห้าร้อย คัน ขณะที่ Wave หนึ่งสองห้า ไอ มียอดขายสูงสุดอันดับที่สอง สองแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย คัน ก็จะเห็นได้ว่ายอดขายของทั้งสองรุ่นนั้น มีตัวเลขที่สูงมาก เพราะว่ามันคือรถมอเตอร์ไซค์อเนกประสงค์ ใช้งานได้ทั้งครอบครัว โดยเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็จะมีกลุ่มลูกค้าในราคาประหยัดตั้งแต่ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นมา จนถึง สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ขณะที่เวฟหนึ่งสองห้า ไอ หก สีใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปในช่วงปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้น ก็จะมีสองรุ่นย่อยให้เลือกใช้ รุ่นแรกก็คือเวฟหนึ่งสองห้า ไอ ล้อซี่ลวด สตาร์ทมือ ห้าหมื่นหกพัน บาท มีสองสีให้เลือกก็คือสีแดงดำและสีน้ำเงินดำ เวฟหนึ่งสองห้า ไอ ล้อแม็ก สตาร์ทมือ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาท รุ่นนี้จะมีถึงสี่สีให้เลือกใช้ครับ ประกอบด้วยสีเขียวดำ สีดำน้ำตาล สีเทา และสีขาวดำ ก็จะเห็นได้ว่า Honda นั้นมีหลากหลายราคาให้เลือกใช้ คลุมพื้นที่กลุ่มเป้าหมายได้อย่างครบถ้วน บวกกับชื่อเสียงที่สะสมมายาวนานของตระกูลเวฟ วันนี้ครอบครัวเวฟ ครอบครัวใหญ่ เชื่อใจที่หนึ่ง มียอดขายสะสมรวมทั้งสิ้นกว่า สิบแปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่น คัน สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย จากนี้ไปคงจะหามอเตอร์ไซค์รุ่นที่มียอดขายสูงสุดแบบนี้ได้ยากอีกแล้ว สำหรับเวฟหนึ่งสองห้า ไอ นั้น ให้ความโดดเด่นด้านดีไซน์ที่มีความหรูหราทันสมัย ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี ขณะที่ไฟท้าย Exclusive แอล อี ดี ชุดเรือนไมล์ผสมผสานระหว่างเข็มวัดความเร็วและดิจิทัล แอล ซี ดี เครื่องยนต์ Honda Smart Engine หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้อัตราเร่งที่ดี และมีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร มีการออกแบบใช้ piston oil jet ฉีดจ่ายน้ำมันเครื่องหล่อเลี้ยงใต้ลูกสูบ ช่วยในการระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี โซ่ราวลิ้นปรับตั้งอัตโนมัติด้วยระบบไฮดรอลิก ซึ่งชื่อเสียงของเวฟตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็คือเรื่องของความทนทาน และความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง กล่อง U-Box เก็บของใต้เบาะนั่งมีความจุ สิบเจ็ด ลิตร และนี่ก็คือความสำเร็จของ Honda ในตระกูลเวฟ รถครอบครัวรุ่นยอดนิยมอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองของเมืองไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ